ครับเพื่อนๆ Socialcam ครับหลังจากที่เรามาทำบุญนะฮะที่
สวัสดีค่ะ วันนาจาค่ะ
ศาลนาจารนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ข้างบนเหมือนกับสูงสุดแล้วเนาะสูงสุดของวัดแล้ว
ใช่ขึ้นมาชั้นสาม
แล้วเราก็มาเจอกับบรรยากาศ
รอบๆสวยมาก
ลองดูสิ
คือว่าข้างในอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายรูปเราก็เลยไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัดวิดีโอใช่ไม่ได้แบบข้างในเขาไม่สามารถถ่ายรูปได้ใช่เราก็เลยพอขึ้นมาสูงสุดแล้วเราออกมาข้างนอกแล้วบรรยากาศมันดีมากเราก็เลยจะมา
เราก็เลยกล้าออกมาข้างนอก
อัด บรรยากาศรอบๆให้ดูกันว่ามันสวยแค่ไหนใครมาก็มา
นี่ นี่วัดจากมุมบน สวยมากๆตอนนี้เหลือเราอยู่สองคนที่เหลือหายไปไหนไม่รู้นะ นี่ดูบรรยากาศนู่นจ้ารีบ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 อีกแล้วนู่นทะเล ทะเลเห็นหรือเปล่า สวยมากๆทะเลหมดเลยนะครับตรงเนี้ย
ล่างโดยรอบ
เนี่ยรอบนี้คือทะเลหมดเลย สุดยอดมากๆเลย นานๆได้มาทีหนึ่งแล้วแบบคุ้มด้านหลังก็จะเป็นภูเขานะฮะ ภูเขาจะอยู่ทางด้านหลัง เห็นเปล่า บรรยากาศดีมากๆเลย นะครับ ก็เดี๋ยว ได้เวลาเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างแล้ว แล้วก็รวมกับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยว ก็จะไปลุยกันต่อ
ใช่แล้วตะกี้เราอยู่ข้างล่างเราก็ไปทำนี่
เรามาทำอันนี้เดี๋ยวถือให้ดู
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จดทะเบียนสมรสครับ
บ้าเหรอ
โฉนดที่ดินทำบุญ
ใช
ถวายที่ดิน่ให้กับที่นี่ เราทำกันคนละ50ตารางวา
ใช่ตารางวาละโอ๊ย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 
ไม่ต้องพูด ตารางวาเท่าไหร่ไม่ต้องพูด โอเคนะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนทำอะไรนะครับ ตอนนี้บ๊ายบาย